เออ
เต็มแล้วใช่ไหม
สวัสดีครับอ่าสี่แยกบ้านออกมาได้บัดนี้เออนะครับถ้าร้อยครอบครัวได้เอาอีกแล้วแต่ตั้งเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านองค์ปู่ปาริจิตพอดว่าเออมันไผสิเป็นผู้ใหญ่บ้านไผสิเป็นกำนัน <laughs> มันไผสิเป็นผู้ซอยไผสิเป็นอสมบัดนี้เลือกเอานะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> เออไม่แน่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ที่ดินตรงนั้นนะครับก็จะมีมูลค่านะครับแพงมากนะเมื่อก่อนไม่เหมือน ไม่เป็นแบบนั้นนะพี่โอ๊ตนะครับสวัสดีครับ ข้างๆก็จะ มันจะแพงนะพี่น้อง เอฟ ซี ตัวติดกันตะกันนะเขาก็จะขายอยู่นะ <laughs> เออนะครับตัวติดเอ่อตรงของพี่หนิงนะอ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
ฝากของพี่เหน่งไป
ช่างตั้มไปหลังไมค์เลยถ้าอยากได้ช่างตั้ม ไปหลังไมค์เลยถ้าอยากได้โอ้ยนะครับอยากได้อยู่
บ่มีเงิน
<laughs> เนอะนะครับเนาะ อ่าพี่เหน่งก็พูดเล่นๆอยู่ถ้าได้โฉนดตรงนี้นะอืมแลกแลกกันไหมผมว่าพี่เหน่งนะเออถ้าได้โฉนดตรงนี้แลกกันไหมผมว่า
แลกกัน <laughs> เขาชอบที่กกอก
เออนะครับงานต่องานเลยผมว่าเลือกเอาเลยจะเอาด้านหน้าก็ได้ผมว่านะพี่เหน่งก็อยากเพื่อจะมาอยู่กกอกด้วยนะครับพี่น้องพี่ผมก็จะชอบกกอกด้วยช่างตั้มนะเวลาหน้าหนาวผมก็
<laughs>
อยากสร้างบ้านช่างอะไรนะก็คุยกันเล่นๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าได้โฉนดอย่าลืมพี่นะ <laughs> ก็ว่า
หรือเอาโฉนดไปแลกโฉนดเออ
ว่านัวหัวมวนกันนะครับพี่น้องเอาโฉนดไปแลกโฉนดนะพี่น้อง เอฟ ซี แม่นมาล่ะเออผมก็อยากมาอยู่กกอกด้วยแหละช่างตั้มนะผมก็อยากสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ด้วยนะเว้ากันเอาก็เว้าโน่เออได้โฉนดเอามาแลกกันเนาะเออก็อยากได้อยู่นะ
ข้างองค์ปู่คือกันข่อยก็ได้ <laughs> ข่อยอยากไปอยู่ใกล้องค์ปู่
พี่น้องเนาะก็จะได้ค้าง เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเดี๋ยวเดี๋ยวการในการช่างตั้มบ่นะเออถ้าได้โฉนดแล้วแบ่งให้พี่ด้วยนะช่างตั้มว่ะครับ
บ่แม่นแล้วแบ่งขายเมื่อละบ่บาทนี่
เออนะเออแม่ละแบ่งขายมันระบอกบาทนี่นะ โอ้พี่เหน่งลืมสัญญาเลยได้นี่นะแต่เราก็ยังรอโฉนดอยู่ <laughs> โอ้ยพี่เหน่งเนาะอ่านะพี่เหน่งลืมสัญญาหรือหรือยังนี่นะโอ้นะเขาจะทำหมู่บ้านจัดสรรเลยค่ะโอ้เนาะหมดแล้วเนาะอ๋อนะครับพี่น้อง
<laughs>
เอฟ ซี นะ <laughs> โอ้หมดแล้วหมดแล้วเนาะเออนะครับ ตั้งแต่ย้ายมาปลูกที่ดินแถวนั้นแพงมากพี่นะเมื่อก่อนไร่ไม่เท่าไหร่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะอะไรครับคนมานะ คนมา มี เอฟ ซี มาเขาเล็งเห็นแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ถ้าเป็นนายทุนนายทุนเขาเล็งเห็นแล้วนะ
แล้ว ราคาที่ดินน่ะนะคะในการตั้งขายราคาน่ะคุณจะตั้งแพงเท่าไหร่มันไม่ได้ผิดกฎหมาย
เออนะครับ มันไม่ได้ผิดกฎหมายนะมันมันแค่สองคนคนซื้อกับคนขายใช่ไหมล่ะ
อืม พอใจซื้อก็ซื้อเออ
คนพอใจซื้อก็ก็ซื้อคนพอใจขายก็มันแค่คนสองคนนะ
มันไม่ได้มี ไม่ไม่ ไม่ได้มีกฎหมายมาบังคับ
เขาไม่ระบุ เขาไม่ระบุเหมือนอันขายอันอะไรผงซักผ้ายาสีฟันนะ
อืม
มันพอใจเฉพาะเราสองคนนี่เราถูกใจเราซื้อแพงแค่ไหนก็ซื้อใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
สิมาหาว่าเขาอันขายแพงจังซั่นสิเขาพอใจขายซ้ำนั่นจ้าเออ
เออ มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับมันขึ้นกับคนขายนะเมื่อจะขายถือปานไหนก็บ่มีคนซื้อก็ขี่ม้ากองเก่าอันนั้นอย่าไปพูดเลยว่าขายถูกขายแพง มันขึ้นกับคนสองคนที่พอใจกันใช่ไหมล่ะตกลงใจกันซื้อกันขายใช่ไหมล่ะคือซื้องัวซื้อควายก็คือกันพี่น้อง เอฟ ซี เออมันขึ้นอยู่กับคนซื้อกับคนขายนะครับเนาะ คนขายเขาตั้งราคามาเลยเขาอยากขายเท่าไหร่คนซื้อพอใจซื้อก็ซื้อแม่นบ่ล่ะ เออมันคือเขาซื้องัวซื้อควายนี่แม่นบ่ เขาตั้งราคาไปปุ๊บถ้าเราไม่ได้อย่างใจเขาก็บ่ขายแม่นบ่ล่ะ เออมันผิดตรงไหนแม่นบ่เขาว่าถือก็ว่าผิด
ก็สิหาความผิดให้ละว่าขายแพงจังซั่นจังซี่เห็นเขาขายได้เด้จ้าเออเขาสิซื้อมาบาทเดียวแล้วเขาขายได้ล้านหนึงก็สิเป็นหยัง
เออ ซื้อมาเท่านั้นซื้อมาเท่านี้เอา แมนครับพี่น้องเอฟซีเขาได้มาซื้อๆเนี่ยเขาขายเป็นล้านก็สิเป็นหนังแม่นบ่ล่ะ
อืม
เอา ไอ้ห่าเนี่ยมึงพูดไม่คิดเลยส้นตีนกู
<laughs>
แม่นบ่ถูกต้องแม่นพี่ออยก็ว่าเรื่องที่มันถูกนะนี่ ก็ซื้อง้นซื้อควายก็คือกัน นะ เราพอใจขาย
คนซื้อพอใจซื้อ
คนใจพอใจซื้อ แม่นบ่ล่ะ
ที่เป็นหยัง
มันสิเป็นหยังโอ้ยเพลงมาได้กูก็ซื้อมันงามถูกใจกูแม่นบ่ล่ะคือเมียคือกันเนี่ยเขาซื้อมาแม่นบ่ เออเมียกับเขาซื้อมานี่นี่ล้านนึงเนาะกูถือใจกูซื้อเลยแบบนี้นะสองแสนบ่ต่อจักบาทบัดนี้นะ
<laughs>
เออสองแสนบ่ต่อจักบาทล้านนึงบ่ต่อจักบาทนะมันก็ขึ้นใจกับผู้ซื้อกับผู้ขายแม่นบ่ล่ะ
มันอยู่ที่ความพอใจ
เออนะครับเอาไปซื้อกับพ่อเฒ่าแม่เขาเนาะแม่นบ่ล่ะ มาบ่ซื้อก็บ่ได้เนาะหมดเขาหลายปั้นอยู่นะ <laughs> เออนะครับพี่น้องเอฟซี
ใช่พี่สายทองไม่มีแต่คอยจะยัดเยียดเรื่องเสียหายให้
นะ นี่นะครับนะจะ
อืม
แล้วเขาซื้อมาเขาก็ปรับปรุงพื้นที่เขานะเขาไปลงดินลงอะไรเขาก็หมดเยอะอยู่นะพี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหมล่ะ ฮะใช่ไหม อะไรนี่มึงอยากให้ขายเท่าเดิมอยากให้ขายขายขาดทุนมึงจะดีใจ โอ้ตายแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตายเขาบัดนี้บ่พอชั่วโมงเขาขายผู้บ่ได้ซื้อก็โอ้ยเสียใจเครียดแห้งเพราะอยากห้องอยากให้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะอยากห้องอยากให้ครับบ่ได้น้ำเขา เครียดอยู่นี่นี่คอยว่าจะกินข้าวบ่แซ่บโอ้กูผิดใจเลยเนาะกูผิดไปแล้วกูซื้อบ่ทันเขา นั่นน่ะ อ่าเขาซื้อบัดปึ๊บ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 เขาเดียวได้บัดนี้บ่ทันได้หึง ถ้าเป็นข้าวถ้าเป็นขายกับข้าวความหมอครับพี่น้องเทกระจาดปึ๊บน้ำก็บ่เหลือ <laughs> น้ำก็บ่เหลือครับพี่น้องนะเป็นไดบัดนี้ อ่าปากโกงโปงครับบัดนี้ เอ๊ะไร่ละสองร้อยก็ไม่มีใครซื้อหรอกไร่ละสองร้อย
<laughs>
<laughs> แม่มาละไร่ละสองร้อยก็ไม่มีใครซื้อหรอก
บัดขายได้เด้บัดนี้ขายได้แล้วมาบอกใส่เขาว่าเขาซื้อ้มาในราคาซ้ำนี้ขายแพงอะไร
เออ โอ ยครับพี่น้อง เอฟ ซี นู่น ที่ดินนะครับที่ผมไปเพชรบุรีเมื่อกี้นี่ งานละสองล้าน งานละสองล้านนั้นไม่ได้ติดถนนดำนั่นน่ะ งานละสองล้านนั่นน่ะ
ไล่ไล่หนึ่งแปด
เออ เก้าไร่เนี่ยสี่สิบห้าล้านเขาขายนั่นน่ะ ติดถนนไม่ได้ถนนหลักนั่นน่ะถนนดำซอยเข้าไป
ถนนชนบท
หาด เออหาดเจ้าสำราญนั่นน่ะ
ถนน เขาเรียกว่าถนนอะไรวะ
งานละสองล้าน
อืมไล่หนึ่งกับสี่งาน
คุณน่ะอันนี้สองแสนหนึ่งแหม <laughs> เออไม่บอกสามารถเข้าธนาคารได้ อะไรนะครับเปลี่ยนสินทรัพย์เป็นทุนได้บัดนี้ เออแม่นบ่ล่ะ เออนะครับตัดสินใจวายอดเลยแหละครับเพราะจากไห้จากห้องนะครับนะ
แต่ไอคนที่ไม่ทันเนาะ
เออ บ่ทันมานี่ โอ้ยพลาดเลยไม่ทันโอ้ผิดใจเด็กกู <laughs> แม่นความแม่นอีหลีครับพี่น้อง เอฟ ซี เออมันจะไปว่าพื้นแถวรัชดามันจะได้ตี แม่นบ่ล่ะมันสิไปชูนได้เหรอตารางเท่าใดนั่นน่ะ
ตารางวาละได้บาทนี้
เออ
คันคันคันมงมันเป็นอัน <laughs> อันนี้นะว่างานงานละหลอกละ
โอ้ยนะ เออเมื่อก่อนเขาจะซื้อมาหาเสียงก็สิเป็นหยังมันบอกเขาจากตอนนี้เขาจะขายอัน ตารางวาละ สิบล้านก็สิเป็นเศร้าล้านก็สิเป็นหยังแม่นบ่ล่ะเออนะครับมันขึ้นอยู่กับพื้นที่เศรษฐกิจด้วยนะครับใช่ไหมล่ะถ้ามีคนมานะครับพี่น้องจีมันก็ มันก็มีคนสนใจแบบนี้นะครับพี่น้องใช่ไหมล่ะช่างตั้มติดต่อพี่เน่งเลยเขาจะ ถมที่สระโอ้ปรับ จะได้ตังค์ จะได้ โอ้กับเขาอะไรโอ้ยนะครับคอยถมเองก็ได้ <laughs> ฮะ
บ่แม่นหมายถึงเราสิให้เฮาไปรับงานนี่บ่
โอ้ ครับผมนะ ไม่ไม่เอาคนในพื้นที่ก็ได้นะครับพี่น้องเราย้ายย้ายรถไกลนะ
เนาะ ย้ายรถย้ายลามันไกลอ่ะ
เราย้ายรถไกลนะครับเราถมสระนี่ก็เป็นอีกนะพี่น้องพี่นะมันก็ไม่กี่รถหรอกนะ นะครับนั่นก็ถมสระก็ ขายได้อีกเป็นล็อกนะพี่น้องพี่นะ
อืม
นะ อ่าหรือพี่เน่งจะขาย สระบอกเดี๋ยวผมปรับเอาเอง
ขายสารในราคา
เออ ขายสระผมก็จะเลี้ยงปลาขายครับพี่น้องพี่นะ
ราคาทุนไหมอ่ะเออ
เออผมบ่สร้างเฮือนนะพี่เน่งสิขายบ่ขายเท่าไหร่นั่นน่ะผมสิเลี้ยงปลาขายครับ <laughs> ก็จะบ่เฮ็ดเฮือนคือหมู่ครับ
ก็ทมอีกบ่
เออนะครับก็สิขุดดินขาย <laughs> ก็สิเลี้ยงปลาครับผม <laughs> เฮ็ดหยังมันสิได้เงินแม่นบ่อ่าก็เลี้ยงเมื่อยแล้วก็ยังสิถมมัน <laughs> มันได้หลังบ้านกับหลังเฮือนกับเพิ่นเนาะสระยังไม่ได้ขายเนาะ เออสระเป็นถนนโอ้นะ
อืม
สระก็ถมก็ได้ครับบ่ได้ยากจักเม็ด <laughs> เออนะ อืม